สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่น้ำผึ้งจะมาเล่านิทานเรื่องเจ้าชายตัวเลขไทยกับเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกให้น้องๆฟังกันค่ะ เอ๊ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร น้องๆอยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังไปกันเลยค่ะน้องๆ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะคะน้องๆ มีเด็กผู้หญิงที่น่ารักและมีน้ำใจคนหนึ่ง เขามีไอศกรีมรสสตรอเบอรี่สองโคน เขาได้แบ่งไอศกรีมของเขาให้กับเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กผู้ชายพูดว่า ขอบใจมากๆนะที่แบ่งไอศกรีมให้กับข้า ข้ามีชื่อว่าตัวเลขไทย แล้วเจ้าล่ะมีชื่อว่าอย่างไร เด็กผู้หญิงตอบว่า ข้ามีชื่อว่าตัวเลขฮินดูอารบิกจ้า เด็กผู้ชายพูดว่า เจ้ารู้ไหมว่าเมืองของข้าหนึ่งตัวเลขไทยเขียนอย่างนี้นะ แล้วหนึ่งเมืองของท่านเขียนอย่างไร หนึ่งตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนแบบนี้จ้า ทั้งสองพูดคุยกันและเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเมื่อเวลาผ่านไปสิบห้าปี เจ้าชายตัวเลขไทยเติบโตเป็นหนุ่มอย่างสง่างาม และทุกๆครั้งที่เจ้าชายได้ทานไอศกรีมรสสตรอเบอรี่ เจ้าชายจะคิดถึงเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก จนกระทั่งเจ้าชายตัดสินใจออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เพื่อจะขอเจ้าหญิงแต่งงาน และในขณะที่เดินทาง เจ้าชายตัวเลขไทยเดินทางมาเจอเมืองเมืองหนึ่ง และพบกับเจ้าหญิงองค์หนึ่ง เจ้าหญิงถามว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงองค์นี้จึงตอบเจ้าชายว่าข้านี่แหละ เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงบอกว่า เจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่าห้าตัวเลขไทยเมืองของข้าเขียนเช่นนี้ห้าตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงบอกว่าเขียนเช่นนี้จ้า อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นี่คือเก้าตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงบอกเจ้าหญิงว่า ห้าตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนอย่างนี้ต่างหากเจ้าหญิง เจ้าหญิงไม่ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกที่ข้าตามหา จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป จนมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบเช่นเคยว่า ข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงตอบว่า ข้านี่แหละเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงบอกว่า งั้นเจ้าหญิงบอกข้าได้ไหมว่าแปดตัวเลขไทยเขียนเช่นนี้ แล้วแปดตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงบอกว่าเขียนเช่นนี้จ้า อ่า มันไม่ถูกใช่ไหมคะน้องๆ นี่คือสิบตัวเลขฮินดูอารบิกค่ะ เจ้าชายจึงบอกเจ้าหญิงว่า มันไม่ใช่เจ้าหญิง แปดตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนอย่างนี้ต่างหาก เจ้าไม่ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกที่ข้าตามหา จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป และมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามเจ้าชายว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบเช่นเคยว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงตอบว่าข้านี่แหละเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงพูดว่า งั้นเจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่า สามตัวเลขไทยเขียนเช่นนี้ แล้วสามตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงตอบว่าเขียนเช่นนี้จ้า อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นี่คือสี่ตัวเลขฮินดูอารบิกต่างหาก เจ้าชายจึงบอกว่า มันไม่ใช่นะเจ้าหญิง สามตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างนี้ต่างหาก เจ้าชายบอกว่า ท่านไม่ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกที่ข้าตามหา จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป จนมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบเช่นเคยว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงพูดว่าข้านี่แหละเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก จากนั้นเจ้าชายจึงพูดว่า งั้นเจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่าเจ็ดตัวเลขไทยเขียนเช่นนี้ แล้วเจ็ดตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงบอกว่าเขียนเช่นนี้จ้า อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นั่นคือหนึ่งตัวเลขฮินดูอารบิกค่ะ เจ้าชายจึงพูดว่ามันไม่ใช่เจ้าหญิง เจ็ด ตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างนี้ต่างหาก ท่านไม่ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกที่ข้าตามหา จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป จนมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามว่าท่านมาหาใครหรือ เจ้าชายตอบเช่นเคยว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงองค์นี้บอกว่าข้านี่แหละ เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก จากนั้นเจ้าชายจึงถามเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่า เก้า ตัวเลขไทยเขียนอย่างนี้ แล้วเก้าตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงบอกว่าเขียนอย่างนี้ไงจ๊ะ อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นี่คือหกตัวเลขฮินดูอารบิกต่างหาก เจ้าชายบอกว่า ไม่ใช่จ้ะเจ้าหญิง เก้า ตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างนี้ต่างหาก เจ้าหญิงไม่ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกที่ข้าตามหา จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป จนมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบเช่นเคยว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงองค์นี้ตอบว่าข้านี่แหละเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงบอกว่าเจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่าสี่ตัวเลขไทยเขียนเช่นนี้ แล้วสี่ตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงตอบว่าเขียนอย่างนี้ไงจ๊ะ อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นี่คือแปดตัวเลขฮินดูอารบิกต่างหาก เจ้าชายจึงบอกว่ามันไม่ใช่เจ้าหญิง สี่ตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนอย่างนี้นะ เจ้าหญิงไม่ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกที่ข้าตามหา จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป จนมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามเจ้าชายว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบเช่นเคยว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงองค์นี้พูดเช่นเคยว่าข้านี่แหละเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงบอกเจ้าหญิงว่าเจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่าหกตัวเลขไทยเขียนอย่างนี้ แล้วหกตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงบอกว่าเขียนอย่างนี้จ้า อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นี่คือสามตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าชายจึงบอกเจ้าหญิงว่ามันไม่ถูก หก ตัวเลขฮินดูอารบิก เขียนอย่างนี้ต่างหาก จากนั้นเจ้าชายเดินทางออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกต่อไป จนมาพบกับเจ้าหญิงเมืองเมืองหนึ่ง เจ้าหญิงถามเจ้าชายว่าท่านมาหาใครหรือ เจ้าชายตอบเช่นเคยว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงองค์นี้ตอบว่าข้านี่แหละ เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก น้องๆมาดูซิว่าใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกหรือไม่ เจ้าชายจึงถามว่าเจ้าหญิงบอกข้าได้หรือไม่ว่าสิบตัวเลขไทยเขียนอย่างนี้ แล้วสิบตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงองค์นี้ตอบว่าเขียนอย่างนี้จ้า อ่า มันไม่ถูกนะคะน้องๆ นี่คือห้าตัวเลขฮินดูอารบิกนั่นเอง เจ้าชายจึงบอกเจ้าหญิงว่าไม่ใช่ สิบตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างนี้จ้า จากนั้นเจ้าชายออกตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกตามเมืองต่างๆ จนกระทั่งมาถึงเมืองนี้เป็นเมืองสุดท้าย และเจ้าชายได้พบกับเจ้าหญิงโฉมงามรูปหนึ่ง เจ้าหญิงถามว่าท่านมาหาใคร เจ้าชายตอบว่าข้ามาตามหาเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิก เจ้าหญิงพอจะรู้หรือไม่ว่าสองตัวเลขไทยเขียนอย่างนี้นะ แล้วสองตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างไร เจ้าหญิงตอบว่าเมืองของข้าเขียนสองตัวเลขฮินดูอารบิกอย่างนี้ น้องๆมาดูซิว่า เจ้าหญิง องค์นี้ใช่เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกหรือไม่ อ่า ใช่แล้วค่ะน้องๆ สองตัวเลขฮินดูอารบิกเขียนอย่างนี้นั่นเอง จากนั้นเจ้าชายพูดว่าโอ้ เจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกของข้า ข้าตามหาเจ้ามานานแสนนาน และเจ้าชายก็ได้ขอเจ้าหญิงแต่งงาน เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ได้อภิเษกสมรสและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข น้องๆ คงจะได้ฟังเรื่องเจ้าชายตัวเลขไทยกับเจ้าหญิงตัวเลขฮินดูอารบิกกันแล้วนะคะ น้องๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าน้องๆ มีสิ่งของอะไร อย่าลืมแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ เราจะต้องเป็นเด็กดีและมีน้ำใจค่ะ หากน้องๆ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับ M two P Math Tutor นะคะ สำหรับวันนี้พี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย